หนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าหนึ่งร้อยแปดเอ้ยเก้าสิบเป็นเก้าสิบ
เก้าเก้าเท่าไหร่
เก้าเก้า
เก้าเก้าเท่าไหร่
เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด
ไหนแปด
แปดสิบเอ็ด
เก้า
เก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งศูนย์ แปด
เก้าสิบเก้ามันแบบนี้เก้า เก้าเก้าเก้า
แม่ครับผมทำ
เธอไม่หัก
เก้า
ดัง
เก้าหนึ่งเก้าเก้า เก้าสองหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเก้าแปดสิบเก้าเก้าสิบเก้าเก้าสิบสอง
เขาชื่อ โอ้
สามเก้าเก้าเก้าสองแปดเก้าสามยี่สิบเก้า เก้าห้าสิบห้า
เอาใหม่ดู
เก้าเก้าเก้าสองแปดเก้าสามเก้าสี่สามเก้าห้าสิบห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดสามเก้าแปดเก้าเก้า เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้าเก้าเก้าสอง
ไหน หนึ่ง ศูนย์ไหนหนึ่ง ศูนย์
แปด
โอเคได้
สามเก้าหนึ่งเป็นเก้าเก้า
โอเค
เก้าสามยี่สิบเก้าสี่สามเก้า เก้าเก้า
สอนผู้ผาสอนเพื่อน
เก้า เก้า เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าเป็นเก้า ศูนย์ แปด
อืม
สามเก้าเก้าแปดเก้าสามสิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดเก้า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 
นับใหม่จำใหม่
แปดเก้าสามยี่สิบเก้าสี่ เก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดสามเก้าแปดเจ็ด เก้าเก้าแปดเอ็ด เก้าสิบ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 เก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
เก้าหนึ่งเป็นเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดสี่สามเก้าแปดสี่สองเก้าเก้าหกเจ็ดเก้าสิบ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 เก้าเก้าสิบสองหนึ่งร้อย
เก้าเก้าสอง แปดเก้าสามเจ็ดเก้าสี่สามเก้า ห้า เก้าหกห้าสี่ เก้าเจ็ดสามเก้าแปดเจ็ดสอง เก้าแปด
เก้าเก้า
เก้าเก้าแปดเก้าเก้า
เก้าเก้า กดนี้ลง ยกกดนี้ลงกดนี้ลงลูก ยกนี้ขึ้น ยกนี้ขึ้น ยกนี้ลง อันนี้ขึ้นอันนี้ลงลูกยกขึ้น อันนี้นี่อะไร แปด อันนี้คือหนึ่งแปดสิบเอ็ดลูกไอ้นาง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 
เก้า เก้าเก้า เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
โอเค ไปเขียนชื่ออ่ะต่อไป
สาม เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าเป็นสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
หนึ่ง ศูนย์แปดในแปดเธอมันเจ็ดเอง เออแปด
ทำไมอ่ะ
เอ้ย
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามสิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ด เก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสองเป็นหนึ่งร้อยแปด แปดไม่ถ่ายนะ
เก้าเก้าสองสิบเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามสิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าสิบเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเก้าเก้า
เอาเก้าหนึ่งเป็นเก้าใหม่ดู
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเป็นเก้า เก้าสอง เก้าสอง นี่เลขหนึ่งนี่เลขแปดสิบแปด เก้าสามมองนิ้ว อะไรยี่สิบเจ็ด เก้าสี่ ยี่สิบแปดก็ไหน นี่เลขอะไร เออเก้าห้า
ห้า
นี่สี่ ลงสี่ห้าต่อไปเก้า
เก้าหก
นี่ห้านี่สี่ต่อไป
เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้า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  เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสองเป็นหนึ่งร้อย
โอเคเอาใหม่เริ่มต้นช้า
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบ แปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าแปดเอ็ดเก้าสิบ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 เก้าเก้าสองหนึ่งร้อยแปด
เก้าหนึ่งเป็นเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหนึ่งสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าแปดหกเก้าสิบเป็นเก้า
เก้าสิบห้าเก้าสิบห้า
เก้าสิบเก้าสิบเก้าเก้าสองเป็นหนึ่งร้อย
เก้าหนึ่งเป็นเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดหกสองเก้าเก้าแปดเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
หนึ่งเป็นเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อย แปด
เอาโทรศัพท์ไปด้วยเหรอ
เก้า
นั่งนั่ง
แปดเก้าสามเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดสามเก้าแปด เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสอง สิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้า เก้าสี่ สามหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหก ห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบหกสิบสามเก้าแปด เจ็ดสิบสองเก้าเก้า เก้าแปดหกเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็น หนึ่งหนึ่งร้อย แปด
เก้าหนึ่งเป็นเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่ง ร้อยแปด เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
เก้ายังคะพ่อ พ่อยัง พ่อยัง เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเอ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปดขอบคุณค่ะเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสาม เก้า แปดเจ็ดสิบสอง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่ง ร้อยแปดหก
เก้าหนึ่งเป็นเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสาม
ดังๆดู
สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ด เก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าแปดเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ด
ไอ้บ้าอย่าไปควรค่ะ
หนึ่งร้อยแปด
สวยอ่ะ เก้าเก้าสองแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้า เก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
เก้าหนึ่งเป็นเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสอง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองหนึ่งร้อยแปด
เออ
เก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า เก้าสิบสองเป็น
หนึ่ง
หนึ่ง
ศูนย์
ศูนย์
แปด
แปด
เออ
เนี่ยเนี่ยเอายกขึ้นนะ นี่แปดให้กลมๆไว้นี่คือเลขแปด เอาขึ้นหมดขึ้นหมด
ขึ้นห้านิ้วเลย
ห้านิ้วนี่กลมกลมไว้ แปดนะ
แปด
อ่าเอาใหม่ด้วย
แปดยังไงวะ
นี่ห้าใช่ไหมหกเจ็ดแปด เก้าหนึ่งขึ้นมา
เก้าหนึ่ง
เป็น
เก้า
เก้า
สอง
ที่สองหนึ่งกับแปดอ่านว่า
หนึ่งกับแปดก็หนึ่งกับแปดก็เก้า
สิบแปด
สิบแปด
หนึ่งชิดแปดคือสิบแปด
ไหนมันดูยังไงวะ
นี่เลขหนึ่งเนาะอันนี้เลขอะไร
เลขแปด
หนึ่งชิดแปดอ่านว่า
สิบแปด
เลขนิ้วสามเก้าสาม
เก้าสาม
เป็น
ยี่สิบเจ็ด
สองกับเจ็ด อ่านว่า
ยี่สิบเจ็ด
นิ้วที่สี่เก้าสี่
สามสิบหก
นี่สามนี่หกอ่านว่า
สามสิบหก
ต่อไปเก้า เก้า
เก้าเก้าสาม
เก้า
เก้าสามสี่
เก้า เก้า
เก้าสี่ โอ้ย
เก้า
เก้าห้า
เก้าห้า
โอ้สี่สิบห้า
ถูกต่อไป
เก้าหก ห้าสิบสี่
พูดเอง
เก้าเจ็ดหกสิบสาม เก้าแปด เจ็ดสิบสอง
อืม
เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด
เก้าสิบเป็น
เก้าสิบ
นี่อันนี้คือเลขเก้าอันนี้คือเลขศูนย์ นี่ไม่ไม่มีอะไรคือศูนย์เก้าสิบเป็น
เก้าสิบ
เก้าสิบเอ็ดเป็น
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบสองเป็นยกยกนิ้วหนึ่ง
หนึ่ง
ศูนย์
ศูนย์
หนึ่งศูนย์ตัวนี้ ศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ศูนย์
เอ้าสรุปศูนย์ตัวไหน
ศูนย์ตัวนี้ศูนย์ ยกลักนิ้ว
นิ้ว
อ่า ชิดกันนี่เลขอะไรเนี่ย
เลขศูนย์
นี่เลขอะไร
เลขหนึ่ง
นี่เลขอะไร นี่ห้าเนาะ
ห้า
ห้าบวกสามเป็น ห้าบวกสามเป็น
แปด
เออ อ่าต่อไปครับ อ่า
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบ เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเก้าเก้า
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อย แปด
หนึ่งศูนย์
หนึ่ง
ศูนย์
แปด
อ่าได้
เห็นมือแล้ว
อ่าเร็วเร็วเร็ว
เป็นเก้าแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้า
ได้
นั่นสมุดเท่าไหร่
เก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
เลขที่
ขมิ้นไง เก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ด เก้าสิบเป็นเก้าสิบ เก้าสิบ เฮ้ย เก้าสิบเป็นเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
แก อะไรนะ เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าแปดเอ็ดเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
จับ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 
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าห้าสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าเก้าเก้าสองเป็นหนึ่งร้อย
จับ
แปด
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสอง
ชื่อผม
แปดเก้าสาม
ช่องยัง
ยี่สิบเอ็ดเก้าสี่ สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหก ห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสอง
ชื่ออะไรครับ
เก้าสิบ
ไปทิ้ง
เก้าสิบ เก้าสิบเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเก้า เก้าสิบสองเป็นหนึ่ง ศูนย์ แปด
เก้าสิบเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเอ็ดเก้าสี่ เก้าห้าสิบห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าแปด เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสองเป็นหนึ่ง ร้อยแปด
แปด